ระหว่างทางเนี่ย ช่วง สามเงาไป เถินลำปางเนี่ยครับ เราจะเจอป้ายระวังปืนใหญ่ น่าจะเป็นปืนสมัยโบราณนะครับ ที่ เขา อะไรตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้นะ ปืนใหญ่เมืองฉอด มันคืออะไร เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ น่าจะมีประวัติอะไรสักอย่างนึงนะ ของโบราณของเก่าเมืองโบราณ ห้องน้ำสะอาดลานจอดรถนะครับน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ข้างในนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าข้างในนี้มีอะไรนะ ผมสงสัยมานานละ ก็จะมีงานแกะสลักนะครับ รูปปืน งานแกะสลักของโบราณต่างๆจะคุยกับใครได้เนี่ย นี่เป็นของโบราณจริงๆ อะไร ขวดน้ำหอม แจกัน นะครับ มีรูป พ่อหลวงร.9ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับข้างในนี้ จะเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะไว้เลยทีเดียวนะครับ จะมีคน คุยไหมเนาะนี่มีป้ายด้วยครับติดต่อสอบถาม <coughs> ดูตู้ นะครับ ลองดูต้นไม้ นี่น่าสนใจนะครับเผื่อเอาไปประดับได้นะ เห็นไหมตรงต้นไม้ครับ ตรา ว้าว เอาสิ กับกิ่งไม้หน่อย ก็ดูเป็นศิลปะดีนะครับ มาดูได้ครับของหาดูยากครับตรงนี้ ปืนใหญ่เมืองฉอดนะครับมีป้ายอยู่ ของโบราณนะครับผมว่าเขาน่าจะตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์มากกว่า สวัสดีครับ ผมเจอคนคุยละ
ขายทุกอย่าง
<coughs> ตรงนี้เป็นที่ขายของเลยครับพี่
ครับขายของครับขายทุกอย่าง
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผม
ผมก็เพิ่งเคยจะมาจอดเนี่ยเพราะว่าปกติผมขับรถผ่าน
ค่าผ่านบ่อยครับผ่านบ่อย
แล้วก็ จะมีป้ายบอกว่า มีปืนใหญ่
ครับ
ครับแล้วก็เลยมามองว่า
ก็ขายทุกอย่างของแก่โบราณครับชมก่อนถ้าได้ก็เอาดูเอาชอบใจก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ชมไปเรื่อย
ครับของเก่าโบราณอันนี้ก็คือ
ครับผม
จริงๆมันมีป้ายอยู่ตรงนั้นถ้าสนใจก็โทรถามพี่ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับคือ เอา
เพราะว่าพี่
ป้ายไปนั่นป้ายไปแล้ว
นี่ผมถ่ายคลิปนี้เผื่อเพื่อนผมมันขายเฟอร์นิเจอร์ให้ต่างประเทศอยู่
ถ่าย ครับครับ ถ่ายเบอร์ถ่ายเบอร์ไป
<laughs> เผื่อครับเมื่อกี้ถ่ายไปละ
ครับ
ของพี่เป็นเจ้าของตรงนี้เหรอครับ
ครับผม
อ๋อครับเป็นตำรวจเก่าหรือเปล่าหรือทหารเก่า
เก่า
ผมว่าละ <laughs> เป็นทหารหรือตำรวจครับนี่
เก่า ก็ทำก่อนนั้น แล้วล่ะตอนนี้ก็
ครับ
อย่างว่านะเขาปลดมาแล้วเกษียณมาแล้วก็เลย
ครับครับ
ผมจะไปไหน
อืมครับ ก็ หมายความว่าจะเป็นของเก่าเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืมก็เอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งร้าน
แล้วแต่ที่คนชอบอ่ะเนาะ
ตกแต่งบ้านมีครับมีครับ
ครับ ตามสบายชมก่อน
ครับผม มีตัวไหนมีอันไหนที่ดูแล้ว มูลค่าสูง
มันอยู่ที่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบใช่ไหมครับ
ฉันแนะนำก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ครับอยู่ที่คนชอบมีกับนางโกงนางกวักองค์เล็กๆที่เอาไปประดับเอาไปวางไว้ที่บ้านที่ช่องมันมีสององค์นั่นนะมานะ
อ๋อ ครับ
วันนั้นเขามาจากกรุงเทพเอาไปสองสามมีเนี่ยขอสักช้างเนี่ยเขาลงอักขระมาแล้วเอสคาราบาวก็มาเอาไปคู่
ใช่ไหมครับ
แนะนำนะนี่เพราะว่ามัน
อ๋อ ขอจับช้าง
ขอสัตว์ช้าง เขาบอกว่าที่บ้านแล้วมันมีอำนาจมีอะไรเขาเรียกป้องกันอะไรต่ออะไรได้อะไรต่ออะไรได้ไง
จริงเหรอครับ
ครับก็
ที่เขาถือกันใช่ไหมครับ
เขาถือกันนะครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
คู่หนึ่งก็
ขอจับช้างขายเป็นคู่เหรอครับขายเป็นคู่หรือองค์เดียวอ๋ออันเดียวก็ได้
อันเดียวก็ได้ เอาเดียวก็ได้แต่คู่1,800แต่ถ้าอันเดียวก็ลดลงไป
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคู่นะ1,800
เอาไปแล้วมันจะเป็นยังไง
มันดีครับ
มันไม่หมายถึงว่า
ก็เขาถือกันอ่ะเขาทางเหนือเขาถือกัน
เหรอ
แอดคาราบาวเขาก็บอกเขาไว้ที่บ้านเขาข้างฝาเนี่ยเขาไปเนี่ยเขาบอกว่าบางที
ไม่ อ๋อกากบาทอย่างนี้อ่า
อยู่ข้างฝาตอนนี้ลมฟ้าอากาศอะไรลมมันมาเขาบอกว่ามันทำให้
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืมโอเค
เขาว่าอย่างนั้นนะ
งั้นเดี๋ยว ผมขอไปสักครู่แล้วกันอ่ะ
ก็ได้เนี่ยเอาไป
แต่ไม่โดนอาถรรพ์นี่ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเกวียนนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะผมก็ ไม่รู้จักศัพท์สมัยก่อน แล้วเราก็ได้ตะขอสับช้างมาคู่หนึ่ง ฟังจาก เฮียคนขายเอาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นไง มาหาดูได้ครับดูที่นี่ ปืนใหญ่เมืองฉอดป้ายด้านซ้ายมือ ของเก่าอาจจะ ไม่ค่อยเหลือแล้วนะถ้ามาช้านะผมว่านะอีกสักพักก็น่าจะไปหมดครับ อันนี้อะไรเหมือนกลอง เหมือนเขาจะทำกลองแต่ทำไม่เสร็จนะ ไม้แกะสลัก เฮียบอกว่าถ้ามีอาถรรพ์นี่เอามาคืนเลยนะครับ เอาอย่างนั้นคือจริงๆของเก่ามันก็มีมันต้องมีที่มาที่ไปแหละนะครับของเก่า มันไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะมาเจอแล้วก็ประดิษฐ์เลยเนาะมันก็คงจะผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย นะมันก็มีคุณค่าของเขานะครับเขาก็มีคุณค่า ที่เราไปประดับแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าถ้ามันดีขึ้นมันสวยงามขึ้น มันเติมมันเสริม ความชอบของเรานะครับแล้วก็เกิด สิ่งดีๆเข้ามาผมว่าก็โอเคนะครับ แวะมาชมได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผม อ๋องานไม้ครับส่วนมากเป็นงานไม้นะ ผมลืมดูไปอ่ะมีอุ้ยมีนี่ด้วย มีหิน แบบนี้ด้วย เอาสิเอาสิ มีก้อนหิน
ประหลัดขิก
โอ้ โหประหลัดขิกหินเป็นหินเหรอครับเนี่ย
ขุดได้ขุดได้ ขุดมันอยู่ในเหมืองมันอยู่ในห้วยเขา
โอ้
ขุดลอกออกมา ผมก็ไปผมมันของกำนันนะของชาวบ้านมันเป็นของกลางอ่ะ
โอ้ ขุด ขุดจากหิน
เป็นของเขาเรียกว่าประจำหมู่บ้าน
เอ้ยขุด ได้
ตอนนี้เขาก็จะสร้างศาลา
มันเป็นคลอง
SML สร้างพวกร่วมพวกอะไรไปแล้วเขาก็เลย
ครับ
ประชุมชาวบ้านแล้วก็เลย ให้เช่า อันนี้นิมิตเก่าก็ได้พร้อมกัน
อืม ครับ ลูกนิมิตเก่า ขออนุญาตครับ
เดี๋ยว ทั้งคน
พวกก้อนหินพวกนี้เอามาจากห้วยเหรอครับ
อันนี้ยอดเขา
อ๋อยอดเขา
ไอ้ชาวบ้านเก็บมา
ชาวบ้านเก็บมา มันเป็นหิน
ไม่มัน
มีเรื่องอะไรไหมเรื่องเล่า
ก็ไม่มีอะไร
หินภูเขาเฉย
เนี่ยก็เหลือแค่นี้เนี่ยมันเอาผมแยกออกจากกองนั้นมาไง
ๆอ๋อ
กองใหญ่เขาเอาไปกันเป็นเยอะแล้ว
ก็หินภูเขา
นี่หินไหล
หินไหล
หนักผิดปกติ นี่มันไหลวันนี้
มี
มียอดเขา
ก็เอาไว้แนวไหนครับเขาเชื่อแนวไหนครับ
นี่ หนัก ก็ มันก็อยู่ยงคงกระพันนะเขาว่า
อยู่โยคงกระพันหินไหลเนี่ยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันหนักไหมล่ะหนักผิดปกติไหมเนี่ย
มันหนักนะ
เอาเดี๋ยวให้ไปอันเอาวันนี้ก็ได้เอาจริงๆ
จริงผมกลัวอาถรรพ์นะ
ผม
<laughs> ไม่มี โอเค
อย่าไปคิดอย่างนั้น
เฮียบอกให้โอเคได้
นะครับเราให้ไปอันนะครับไหนๆซื้อของแล้วก็ให้ไปอัน
เดี๋ยวผมลงมาเดี๋ยว ผมถือได้ครับได้ อันนี้เครือไหลป่ะครับ
อันนี้
ต้นไหลไหมหรือว่าต้น
ต้น เรียกต้นเล็บแมว
เล็บแมว
อาศัยเขาเรียกว่าลวดลาย
อันนี้จะเป็น
ต้นบทยา
เครื่องบดยา
สมัยเก่า
โหเขาไปจับกันยังไงเนาะตัวนี้เนาะหมายถึงว่ามือ
โอ้ คนโบราณนะเขาใส่ถุง
นะครับ
คนโบราณเดินชมได้นะ
ภูมิโบราณนี่เขายกไหวครับนี่
เขามีหัว
โอ้โห เครื่องบดยาครับ กิ่งไม้ กิ่งไม้ไว้ประดับ ติดไฟนะครับแล้วก็ หมายถึงว่า ใช้ไฟ ส่องนะครับติดไฟบาร์ไลท์นะแล้วก็ ลงแลกเกอร์หน่อยผมว่าสวยนะครับ
ตรงนี้นักปัก
โอเคนะครับใครสนใจก็มาตรงนี้ได้นะครับปืนใหญ่เมืองฉอดนะครับ จากตากไปลำปาง ด้านซ้ายมือนะครับแวะมาหาเฮียเขาได้นะครับมีของเพียบเลย มาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมชำระเงินแล้วก็เดินทางต่อไปลำปาง <laughs> โอเคครับ โอเคครับ กลับกันนะไปหน้างานต่อ หน้างานยังรออยู่นะครับติดตั้งแผ่นปูนผม ที่วังเหนือจังหวัดลำปางนะ โอเค ทุกคนจะเห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้มีอะไรนะฮะ ปืนใหญ่เมืองฉอดนี่แหละครับ เมื่อกี้ลืมถามประวัติเรื่องปืน เดี๋ยววันหลังก็มาดูหน่อยก็ได้ นี่ครับของโบราณนะครับ แวะมาดูได้นะอยากจะเอา ไปบูชาหรือเอาไป ประดับ สถานที่ ต่างๆนะครับ เดินทางต่อครับ วังเหนือลำปาง